เอาฉากสองค่ะกดที่ฉากสอง กดที่ฉากสอง
อืม
แล้วก็กดค้างค่ะ
อืม สวัสดีค่ะนักเรียน เป็นไงบ้างคะ วันเด็ก ไปเที่ยวไหนกันมาบ้างคะ วันนี้เรามาพบกับ ห้องเรียนออนไลน์สไตล์สบายสบายสไตล์ครูเพ็ญศรีนะคะ วันนี้นะคะ เห็นไหมคะ สวยไหมคะ ดอกไม้สวยงามมากเลยนะคะ ช่วงนี้สถานการณ์ก็ยังไม่ค่อยดีนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนจะทำอะไรก็แล้วแต่จะไปไหนก็แล้วแต่อย่าลืมแมสนะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะทบทวนท่ารำนะคะ และให้นักเรียนดูการแสดงนะคะ ถ้าเราไม่ได้รำเองเราก็ดูได้สามารถดูได้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะเปิดคลิปนะคะ ของการแสดงฟ้อนเงี้ยวให้นักเรียนดูนะคะ ตอนนี้เรามาทบทวนท่าก่อนมาร้องเพลงกันก่อนนะคะ จำได้ไหมคะเพลง
เอาคลิปใช่ไหม
ยัง
ทานเลยค่ะทานพี่โดทาน ทานเลยทานมา
ทานกัน
นี่
พี่ยังไม่เอาคลิป
เอายังเอาทานก่อนอันนี้มันเป็นเพลง
พี่เอาเพลงก่อนได้ไหม
ได้ พี่โรสจะเอาเพลงก่อนใช่ไหม
เนี่ยเอาเพลงเนี่ย
เอาเนื้อเพลงอย่างเดียว
เอาเนื้อเพลงเดี๋ยวพี่ร้องให้
เนี่ยพี่ต้องทานดิพี่ไม่ทานไปอ่ะเด็กไม่เห็น
เอาเหรอคะ
โอเคค่ะ
นักเรียนเดี๋ยวเรามาร้องเพลงกันก่อนเนาะก่อนที่จะ ดูการแสดงเรามารู้จัก มาทบทวนเพลงกันเนาะ พร้อมนะร้องพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ ไหนดูสิใครๆเข้ามาบ้าง กันวรา 5/1 เยี่ยมมาก กฤษณะ สุภกรนะคะ ได้ยินเสียงคุณครูพูดไหมคะ ชัดเจนไหมลูก กดหัวใจรัวๆหน่อยสิคะ ให้ชื่นใจหน่อยนะคะ รู้ไหมคะเนี่ยวันอาทิตย์นี้จะเป็นวันอะไรคะ วันครูนะคะ คุณครูก็มีครูเหมือนกันนะคะ โอ้โห very good เยี่ยมมาก วุฒิพงศ์อภิ โอ้ สุดยอด สำรวยนี่ไม่น่าจะเป็น สำรวยนี้ผู้ปกครองใช่ไหมคะ ไม่เป็นไร ชยาพร อยากมีความหวานใจอะไรเนี่ย คือใครคะเนี่ย หัวใจรัวมากเลยนะคะ กุสุมามีนา ชินกิจ ชินกิจฝ่ายจะโป๊ะ อันนี้จะจำได้นะคะ เพราะศิษย์เก่า อัตพล โพนคร พิชนาธโอเค โอเคค่ะ เมื่อนักเรียนได้ยินเสียงคุณครูชัดเจนแล้วเรามาเริ่ม ร้องเพลงทบทวนพร้อมกันนะคะ วันนี้คุณครูจะขึ้นเพลงฟ้อนเงี้ยวและจะต่อด้วยเพลงอะไรคะ รำวงมาตรฐานนะคะลูก เพราะคุณครูเดี๋ยวให้นักเรียนเตรียมสมุดนะคะ จดเพลงรำวงมาตรฐานนะคะ และส่งคุณครูด้วย แล้วเดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนสอบนะคะ ร้องนะคะ โดยอัดคลิปนะคะ ของรำวงมาตรฐานนะคะ อันนี้ยังไม่ต้องนะคะ อันนี้จดเพลงเฉยๆนะคะ จดหรือยังคะเด็กๆ จดเพลงยังคะ ถ้าจดแล้วนะคะ เดี๋ยวส่งคลิปมาได้เลยนะคะ ส่งมาในไลน์นะคะ ในอัลบั้มนะลูก อย่าส่งใน ส่วนอื่น ส่งในอัลบั้มคุณครูจะได้ตรวจสอบได้ง่ายนะคะ ใครที่ยังไม่ได้เข้ามานะคะ ให้เข้ามาเลยนะคะ คุณครูมีคะแนนให้นะลูกนะคะ มันเป็นคะแนนปฏิบัตินะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องเข้ามาบอกชื่อเลขที่ชั้นให้เรียบร้อยนะคะ พร้อม นั่งหลังตรง พร้อมยังคะก่อนที่จะ ฟ้อนเงี้ยวเรามาดัดมือกันก่อนมาดัดมือ ดัดมือ เป็นไงคะ เจ็บไหม ไม่เจ็บเนาะ ค่อยๆดัดนะคะ นั่งหลังตึงก่อนนะคะ อย่านั่งหลังงอ คุณครูเห็นนั่งหลังงอหลายคนแล้วนะคะ นั่งหลังตึง นั่งหลังตึงนะคะ พร้อมนะคะ ขออวยชัยพุทธิไกรช่วยคำทรงคุณเลิศล้ำไปทุกทั่วตัวตน จงได้รับสัพพมิง มงคล นาท่านนาขอเทวาช่วยรักษาเถิดขอฮืออยู่ สุขาโดยธรรมานุภาพเจ้าเทพดา ช่วยเฮาถือเป็นมิ่งมงคล สังฆานุภาพเจ้า ช่วยแนะนำผลสัพพมิงทั่วไปเนิม มงคลเทพดาทุกแห่งหนขอบันดลช่วยคำจริง ได้ไหมคะ ไหนลองฝึกท่าดิ ขออวยชัยทำไงคะ ขออวยชัยได้ไหมคะไหนลองมือที่ทำมือพร้อมๆกับคุณครูเลยลูก ขออวยชัย เก่งมากเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมนะคะ พุทธิไกรทำไงคะ พุทธิไกรช่วยค้ำได้ไหมคะ ได้ไหมคะ ตอนนี้ ถ้านักเรียนดูครูไม่ชัดเจนเดี๋ยวคุณครูจะให้ดูภาพนะคะ ไอ้คลิป
อะไร
เอาให้มันเลื่อนภาพอ่ะ
อ๋อพี่ต้องเอา PowerPoint
อันนี้คือท่าออกนะคะลูกท่าออก ทบทวนนะคะขออวยชัยอันนี้เด็กไม่เห็นเราใช่ไหมคะ
เห็น เห็นค่ะ
เห็นในจอเหรอ
ใช่
เห็น PowerPoint
เห็น
โอเคขออวยชัยนะคะนักเรียนทำท่าขอ อวยชัย ขออวยชัยต่อไป พุทธิไกรช่วยค้ำนะคะพุทธิไกรช่วยค้ำ พุทธิไกรช่วยค้ำจีบ จีบแล้วก็ปล่อยนะคะพุทธิไกรช่วยค้ำต่อไป ทรงคุณเลิศล้ำเปลี่ยนมือทรงคุณจีบนะคะจีบแล้วก็ หงายมือขึ้นนะคะทรงคุณเลิศล้ำ ทำตามเลยนะลูก นาฏศิลป์เนี่ย เราจะมาร้องในใจหรือคิดในใจไม่ได้มันต้องปฏิบัตินะคะอยู่ตรงไหนก็ต้องปฏิบัตินะคะ เดินไปนึกท่าได้ก็ต้องรีบหัดทำนะคะเพราะมันเป็นการปฏิบัตินะคะ ไม่ใช่ทำในใจนะคะลูกมันไม่ใช่อ่านหนังสือนะลูกนะ อย่าทำในใจนะคะปฏิบัติเลยพร้อม พุทธิไกรช่วยค้ำนะทรงคุณเลิศล้ำต่อเลยนะคะลูก ไปทุกทั่วตัวตนชี้3ครั้ง1 2 3ไปทุกทั่วตัวตน ไปทุก1 2 3ไปทุก1 2 3ทำบ่อยๆนะคะย้ำคิดย้ำทำทำบ่อยๆนะคะเดี๋ยวทำได้เองนะคะ ต่อไป จงได้รับเห็นไหมคะจงได้รับนี่คือการตีท่านะคะจงได้รับนะคะ สัพพมิ่งมงคลนะสัพพจีบแล้วก็ปล่อยสัพพจีบแล้วก็ปล่อยนะคะสัพพมิ่งมงคลสัพพจีบแล้วก็ปล่อยสัพพมิ่ง มงคลต่อไปค่ะ นาท่านนาท่าไหว้นะคะไหว้นาฏศิลป์กับไหว้ธรรมดาจะไม่เหมือนกันนะคะไหว้นาฏศิลป์จะต้อง เกรงมือนะคะลองไหว้สิคะลูกเกรงมือสิคะ ไหว้เกรงมือนะคะ ถ้าไหว้แบบธรรมดาจะทำเหมือนบัวตูมใช่ไหมคะแต่ของนาฏศิลป์นี่จะต้องไหมคะ แอนมือเลยนะคะเกรงมือให้มืองอนนะคะ สัพพะ อยู่ที่ นาท่านนาไว้ที่หน้าอก ขอเทวานะคะยกมือขึ้น ที่หน้าผากนะคะขอเทวาช่วยรักษาเถิดนะคะ ดูนะคะ เห็นไหมคะ ขอเทวาเทวาก็คือขอให้เทวดาช่วย รักษาก็คืออะไรคะรักษาเราด้วยเถินขอให้เทวดาเนี่ย ช่วยรักษาเราด้วยเถินนะคะ ขอเทวาช่วยรักษาเถิดนะคะ ต่อไป ขอฮื้ออยู่ สุขา ขอฮื้ออยู่ก็ขอให้อยู่อย่างมีความสุขอะค่ะ ขอฮื้ออยู่จีบขอฮื้อจีบแล้วตั้งวงขอฮื้อจีบและตั้งวงนะคะ ขอฮื้ออยู่ สุขาเวลาจีบนะคะจีบเข้าหาตัวหักข้อมือเข้าหาลำตัวนะลูกกรีดนิ้วทั้งสามออกไปนะคะดันเอวดันไหล่นะคะอย่าดำหลังงอนะคะยิ้มด้วยไหนลองยิ้มให้กับตัวเองยิ้มให้กับกระจกสิคะชื่นชมตัวเองนะคะหัดชมตัวเองนะคะ ขอฮื้อจีบแล้วก็ปล่อยนะคะขอฮื้อจีบแล้ว ตึง ขอฮื้อจีบแล้วแขนตึงเป็นตั้งวงโอเคไหมคะ ได้ไหมลูกขอฮื้ออยู่สุขา ได้เก่งมาก โดยธรรมานุภเจ้านักเรียนก็ไหว้ ไหว้เอียงเอียงเอียงข้างนะคะ โดยธรรมานุภเจ้านะคะ มือเป็นไงคะ ลักษณะนะคะ นี่ทำจีบอย่างนี้นะคะพนมมือไว้ข้างศีรษะนะคะ แล้วก็เอียงขวานะคะ เอียงทางขวานะลูกมือทางไหนก็เอียงทางนั้นนะคะอย่าตรงข้ามนะคะ มันจะฝืนเพราะฉะนั้นทำอะไรก็ ให้เอียงไปทางนั้นนะคะ มืออยู่ทางไหนเอียงทางนั้นเอียงศีรษะทางนั้น เทวดาช่วยเฮา เทพดาช่วยเฮาก็คือเทพดานั่นคือเทวดานั่นแหละช่วยตัวเราด้วย ขอให้เทวดาช่วยเราชี้มาที่ไหนคะ ชี้ที่ตัวเรานะคะนี่คือการแสดงท่านะคะภาษาท่านะคะเทพดาช่วยเฮามือก็จีบมือจีบนะคะชี้มาที่อกนะคะตัวเรานะคะเทพดาช่วยเฮา นะคะช่วยเรานะคะ หักข้อมือเข้าหาลำตัวนะลูกนะคะ ต่อไป ฮือเป็นมิ่งมงคลให้เป็นมิ่งมงคลฮือก็ให้นะคะ เป็นภาษาเหนือนะลูกนะเป็นภาษาเหนือฮือ ขอให้เป็นมิ่งมงคลนะคะ ก็ เป็นมิ่งมงคล ต่อไป สังฆานุภเจ้า พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นั่นแหละลูกพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เวลารำนะพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ สังฆาก็พระสงฆ์นะคะ สังฆานุภเจ้าก็ไหว้เอียงข้างเอียงทาง ไหว้ทางไหนเอียงทางนั้นนะลูกนะ ไหว้ทางไหนเอียงทางนั้นจริงๆแล้วเวลารำเนี่ยเท้าจะต้องไม่อยู่นิ่งนะคะไม่อยู่นิ่งเหมือนภาพนี้นะคะเดี๋ยวคุณครูจะให้ดูวิดีโอนะคะ สังฆานุภเจ้าช่วยแนะนำผลก็ผายมือออกไป ช่วยแนะนำผลนะคะช่วยแนะนำผลนะคะ มือเท้าเอวนะคะเอียงทางมือที่เท้าเอวนะคะเอียงศีรษะทางที่เท้าเอวนะคะ สัพพามิงทั่วไปเนอสัพพาจีบแล้วก็ปล่อยนะคะสัพพาจีบแล้วก็ปล่อยนะคะ นี่แตะมือแล้วก็ปล่อยนะคะ มงคลมงคล มงคลมองทางด้านเอียงตรงข้ามกับมือนะคะเอียงตรงข้ามกับมือมงคลนะคะ มงคลนะคะ เทพดาทุกแห่งหนก็คือเทวดาทุกแห่งหน ชี้เลย มงคลเทพดาทุกแห่งหนชี้3ครั้งเทพ1 2 3ไหนลองชี้ดิคะ1 2 3ชี้3ครั้งเทพ1ทุก1 2แห่งหน3เอาใหม่เทพ1 2 3เทพ1 2 3ได้ไหมคะเก่งมากลูก เอียงมองเอียงมองมือเอียงมองมือนะคะเอียงมอง ศีรษะตรงข้ามกับมือนะคะศีรษะตรงข้ามกับมือ เทพดามองที่มือด้วยนะคะมองเทวดาด้วยเทพดาอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ให้มองที่มือเทพดาทุกแห่งหน3ครั้งเทพ1 2 3เทพดาทุกแห่งหนก็คือชี้3ครั้งนะคะ ขอบันดลจวยคำจิมนี่ จีบคว่ำนะคะ หญิงชายจะหันหน้าเข้าหากันนะคะขอบันดลจวยคำจิมแล้วก็มงแซะมงแซะแซะมงตะลุมตุมมงเฮมงแซะมงแซะแซะมงตะลุมตุมมงเฮนี่นะคะเดี๋ยว นะ อันนี้เป็นเสียงกลองนะคะมงแซะมงแซะเนี่ย ตะลุมตุมมงเนี่ย นักเรียนเดี๋ยวคุณครูจะให้ลูกดูท่าการแสดงนะคะชุดการแสดงของเขานะคะ ถ้าเราได้อยู่ด้วยกันคุณครูจะสอนเพลงนี้ให้นะลูกนะ เอาไว้ให้สถานการณ์มันดีก่อนเดี๋ยวเราได้เจอกันนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านทรายทองนะคะ แต่ตอนนี้เรายังไม่ได้ขึ้นบ้านเลยนะคะเด็กๆยังไม่เคยได้เรียนกับคุณครูเลยนะคะ ตอนนี้ที่คุณครูนี่คือ ที่คุณครูสอนมาก็คือการแสดงนาฏศิลป์นะคะระบำแล้วก็ฟ้อนละเดี๋ยวต่อไปเราจะขึ้นรำวงมาตรฐานแต่วันนี้คุณครูจะสอนเรื่องฟ้อนไปก่อนนะคะ เดี๋ยวรำวงมาตรฐานเดี๋ยวเอาไว้ก่อนนะถ้าเวลาทันคุณครูจะต่อท่าให้นะคะคุณครูจะต่อให้นิดนึงนะคะ ผมพี่ต้องการวิดีโอ
วิดีโอใช่ไหม
เดี๋ยวเรามาดูวิดีทัศน์กันนะคะ
ได้ไหม
เราสามารถคุยกับเด็กได้ไหมตอนนี้ไม่ได้
คุยได้แต่ว่า น่าจะคุยได้เนาะ
ได้ยินไหมถ้า
ได้นะเด็กได้ยิน
เด็กๆได้ยินเสียงไหมคะลูก ได้ยินนะคะ
ขอ อวยชัยพุทธิไกร ช่วยกำทรงคุณเลิศล้ำไปทุกทั่วตัวตน จงได้ฮับสัพพมิงมงคล นา ท่านนาขอเทวาช่วยรักษาเธอ ขอให้อยู่สุขา โดยธรรมานุภาพเจ้าเทพดา ช่วยเฮาถือเป็นมิ่งมงคล สังฆานุภาพเจ้าช่วยแนะนำพลสัพพมิงทั่วไปเนอ มงคลเทพดาทุกแห่งหนขอบันดลช่วยคำจิม
จบแล้ว
ไปหาพี่ใช่ไหม
เป็นไงบ้างคะลูก เห็นการแสดงของภาคเหนือไหมคะ เป็นฟ้อนเงี้ยวนะคะ เป็นของชนเผ่านะคะลูก เป็นการแสดงของชนเผ่านะคะ เขาก็จะแต่งตัวสไตล์ชนเผ่านะคะ
ทำไมมันดัง มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
จะเป็นการ เหมือนเขาเรียกอะไรนะ ชาวเขานะคะ ชาวไทยภูเขานะคะ เขาจะแต่งตัวอย่าง ส่วนมากเขาจะใส่เงินนะคะ เครื่องประดับจะเป็นเงินนะคะ และโพกผ้านะคะ โพกศีรษะนะคะ นักเรียนลองหัดทำดู ลองหัดแสดงดู หัดรำนะคะ ได้ยิน คุณครูตัวอ่าน พานุรุตเหรอ ได้ยินแต่ไม่ค่อยเห็น หมายถึงว่าไม่เห็นชุดการแสดงเหรอคะลูก ของคุณครูก็ชัดเจนนะคะเนี่ย วันนี้นะคะ คุณครูก็ขอ จบการแสดง จบการสอนไว้เพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวสัปดาห์หน้านะคะ เตรียมสมุดเลยนะคะ เตรียมสมุด รำวงมาตรฐานนะคะ วันนี้เอาไว้แค่นี้พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ